ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ วันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่หนึ่งเดือนมีนาคม ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เมื่อมีหลายสิ่งในชีวิตทำให้เจ้ากังวลใจ จงเข้ามาหาเรา และเล่าทุกความกังวลของเจ้าให้แก่เรา จงเข้ามาด้วยการอธิษฐาน การวิงวอน และการขอบพระคุณ แล้วกล่าวกับเราว่า พระเยซูขอบคุณพระองค์สำหรับโอกาสอันดีนี้ที่ทำให้ข้าพระองค์เรียนรู้ที่จะวางใจในพระองค์มากยิ่งขึ้น แม้ว่าบทเรียนในเรื่องการไว้วางใจนี้จะมาในรูปแบบของความยากลำบาก แต่เชื่อเถอะว่าผลที่จะได้รับนั้นคุ้มค่าอย่างยิ่ง ความไว้วางใจที่มากขึ้นจะนำพระพรมาสู่เจ้าอย่างมากมาย และหนึ่งในพรอันล้ำค่านั้นคือสันติสุขจากเรา เราได้สัญญาที่จะรักษาเจ้าไว้ในสันติภาพอันสมบูรณ์ของเราหากเจ้าวางใจในเรา ลูกเอ๋ย โลกนี้กำลังสอนเจ้าในทางตรงกันข้าม สันติสุขเกิดจากการมีเงินทอง การมีทรัพย์สมบัติ การมีหลักประกันชีวิต และการมีระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆ แต่สันติสุขจากเราเป็นของขวัญที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งใด แม้เจ้าจะสูญเสียทุกสิ่งในชีวิต แต่หากเจ้ามีสันติสุขของเรา เจ้าก็จะเป็นผู้มั่งมีอย่างแท้จริง และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่หกได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่า จงชื่นชมยินดีเถิด และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในอิสยาห์บทที่ยี่สิบหกข้อที่สามได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ใจแน่วแน่นั้น พระองค์ทรงรักษาไว้ในสันติภาพอันสมบูรณ์ เพราะเขาวางใจในพระองค์ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ